พระอาจารย์ชาคำแดง ญาณวุฒโธ ยอดพระเกจิชื่อดังแห่งสปป.ลาว ประวัติและปฏิปทา พระอาจารย์ชาคำแดง ญาณวุฒโธ พระอาจารย์ชาคำแดง ญาณวุฒโธ หรือพระชาคำแดง ท่านเป็นพระเกจิลาวที่ผู้คนชาวลาวและชาวไทยให้ความศรัทธาสูงมาก ท่านเป็นพระนักปฏิบัติสายวิปัสสนากรรมฐาน ปฏิบัติฌานเตโชธาตุ และมีความเชี่ยวชาญทางด้านอาคมเป็นอย่างมาก ตามประวัติท่านพระอาจารย์ชาคำแดง ถือกำเนิดณเมืองโขง แขวงจำปาสัก ทางภาคใต้ของประเทศลาวในปัจจุบัน ในวัยเด็ก ท่านเป็นคนมีนิสัยชอบเรียนรู้ และเรียนรู้ได้ไว มีความจดจำดีกว่าเด็กวัยเดียวกัน นิสัยของอาจารย์เป็นพระที่พูดน้อย ปฏิบัติ วิปัสสนามาก ได้มีการเล่าขานว่า ท่านสำเร็จเตโชธาตุ สามารถเหาะเหินเดินอากาศ หายตัว แปลงกาย เสกหิน เสกดินเป็นทองคำได้ดั่งใจนึก มีเมตตาต่อญาติโยม มีคนนับหน้าถือตาท่าน หมู่บ้านใดเป็นโรคหาลง ท่านก็สามารถรักษาได้ทันท่วงที บ้านใดเกิดภัยแล้ง ท่านมีความสามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้ดังใจนึก ความรู้ความสามารถ ปัญญาของท่านมีมาก จึงทำให้ประชาชนในแขวงจำปาสัก มีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมาก สมัยที่ท่านเป็นพระหนุ่ม ท่านได้มาศึกษาวิปัสสนากรรมฐานที่สำนักวัดพุทธวงศาป่าหลวง นครเวียงจันทน์ กับพระเดชพระคุณยาท่านมหาปานอานันโท ซึ่งยาท่านมหาปานอานันโท ท่านถือเป็นต้นกำเนิดพระวิปัสสนาแห่งราชอาณาจักรลาวองค์แรกในยุคนั้น ระหว่างนั้น พระอาจารย์ชาคำแดง ญาณวุฒโธ ได้พักอยู่ที่วัดพระธาตุหลวงเหนือ กับมหาสมเด็จอัครมหาบัณฑิตลูกแก้ว พระสังฆนายกแห่งอาณาจักรลาว เมื่อศึกษาจนเป็นที่พอใจแล้ว เพื่อต้องการความก้าวหน้า หลังจากนั้นท่านได้ออกปลีกวิเวก ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่ภูเขาควาย และได้สำเร็จฌานขั้นที่หนึ่งที่นั่น หลังจากนั้นได้ลงไปอยู่ที่บ้านท่าหมากเห็บ เมืองนาคบุรี แขวงศรีทันดร ได้สร้างวัดที่นั่น และได้ออกเดินธุดงค์แสวงธรรมที่ถ้ำแก้วธรรมฤทธิ์ ณ ภูสาระแพดอนแฮ และได้สำเร็จธรรมขั้นสูงอยู่ที่นั่น นอกจากนั้นพระอาจารย์ชาคำแดง จะเชี่ยวชาญในด้านกรรมฐานแล้ว ท่านยังเชี่ยวชาญในด้านยาสมุนไพร รักษาโรค แตกฉานในวิชาอาคม มีอภิญญาขั้นสูง อาจารย์ของท่านอีกคนที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้ นั่นก็คือ พระอาจารย์ซาดำ ท่านผู้นี้เป็นเกจิอาจารย์เขมร เป็นพระนิยมไพร ชอบปลีกวิเวกเพียงลำพังอยู่ในป่า เชี่ยวชาญในด้านไสยเวท คาถาอาคมทุกแขนง กล่าวกันว่า ฌานที่ท่านสำเร็จนั้นมีชื่อว่าเตโชธาตุ คือสามารถแปลงกายหายตัวได้ เป็นผู้มีฤทธิ์ และตอนนั้นแหละที่ท่านมีชื่อเสียงสมณศักดิ์ ตอนนั้นแค่เพียงซา คนจึงเรียกท่านว่า พระอาจารย์ซาคำแดง แต่ความจริงหลังจากนั้นเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครู แต่คนก็ยังเรียกท่านอยู่อย่างนั้น ท่านได้เปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานที่วัดท่านหมากเห็บ มีพระสงฆ์สามเณร ประชาชน ญาติโยม ไม่เว้นระดับเจ้านายไปปฏิบัติอยู่กับท่านมากมาย หลังจากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่ที่วัดแก้งกุม ซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่กลางเกาะดอนโขง แขวงจำปาสัก สปป.ลาว ในสมัยที่พระอาจารย์ชาคำแดง จำพรรษาอยู่ณวัดแก้งกุมเมืองโขง ปรากฏว่าท่านมีชื่อเสียงขึ้นมาก เพราะว่าได้ช่วยเหลือคนทั้งหมู่บ้าน จนปลอดภัยจากโรคระบาด ด้วยการทำพิธีสูตรสวดปัดเป่าให้ชาวบ้าน บางทีฝนแล้ง ท่านก็ขอฝนให้ ไม่เพียงแค่นั้น คราวหนึ่งมีรถยนต์โดยสาร มีคนเต็มรถประสบอุบัติเหตุ จะพลิกคว่ำตกจากถนน ท่านก็รับเอารถยนต์โดยสารนั้นไว้ ไม่ให้ตกจากถนนได้ เหตุที่ท่านอยู่เมืองลาวไม่ได้ ก็ด้วยท่านไปฝักใฝ่ช่วยเหลือฝ่ายรัฐบาล เป็นเหตุให้ฝ่ายล้มล้างรัฐบาล ต้องคิดหาวิธีกำจัดท่าน ว่ากันว่า นิมนต์ท่านไปที่บ้านห้วยแม่สัง แล้วลงมือสังหารท่านที่นั่น ที่บ้านห้วยแม่สัง ก็มีธาตุเจดีย์หรือหลุมฝังศพของท่านอยู่ด้วย แต่ที่ฝังไว้กลับเป็นเพียงต้นกล้วย คนที่เอาศพท่านไปฝัง ก็ไม่ทราบว่ากำลังฝังต้นกล้วย นี่ก็เกิดขึ้นด้วยอภินิหารของท่าน ความจริงเป็นเช่นใด ไม่มีใครทราบ เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมา บั้นปลายแห่งชีวิตของพระอาจารย์ชาคำแดง ญาณวุฒโธ ได้ลาสิกขาจากสมณเพศ แล้วมาห่มขาว เป็นตาผ้าขาวชาคำแดง ตราบจนวาระสุดท้ายแห่งลมหายใจ ท่านพระอาจารย์ชาคำแดง ท่านเป็นพระหนุ่มๆ มีชื่อเสียงจนคนนับถือเป็นวงกว้างทั่วเมืองลาว และมรณภาพไปขณะที่อายุอย่างน้อย เหตุประวัติของท่านพระอาจารย์ชาคำแดง ที่เป็นที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนั้น แม้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านบางคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่สามารถนำมาเล่าสู่คนรุ่นหลังฟังได้ เพราะเป็นสิ่งต้องห้าม หลายคนอาจจะสับสนว่าพระอาจารย์ชาคำแดงที่ลาวกับเขมรเป็นองค์เดียวกันหรือไม่นั้น เรื่องนี้ท่านพระอาจารย์ใหญ่บุญเนืองพิลักษ์ โชติธร อดีตเจ้าอาวาสวัดเวียงเจริญ นครเวียงจันทร์ ได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์ ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และยืนยันว่าเป็นคนละคนกัน โดยช่วงวัยอายุก็ต่างกัน ลักษณะตำหนิทางร่างกายก็แตกต่างกัน ในด้านวัตถุมงคล เหรียญท่านพระอาจารย์ชาคำแดง มีเพียงรุ่นแรกและรุ่นเดียว นั่นก็คือ เหรียญพระชาคำแดงรุ่นแรก สร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1970 ตรงกับพ.ศ. 2513